ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้อีชันนี่คือยังไงปลอมตัวนะคะ เป็นมารินอสคุง ดูสิ วันนี้นะคะ อีฉันก็จะมาสรุป J League นะคะ Match Week ที่ ยี่สิบห้า นะคะ หลังจากที่มีการแข่งขันกันไปครบทุกทีมแล้วนะคะ มาดูกันหน่อยนะคะว่าอันดับของแต่ละทีมตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อีฉันจะเน้นไปที่โซนด้านบนกับโซนด้านล่างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ โซนด้านบนนี่คือมีการเปลี่ยนมือแล้วนะทุกคน เนื่องจากว่านะคะเอ่อทีมที่เป็น สาม อันดับเนี่ย คาชิมะแอนเลอร์นะ คาชิวะเรโซ แล้วก็วิสเซลโกเบเนี่ย เมื่อการแข่งขัน Match week ที่ ยี่สิบห้า เนี่ยเขาออกไปเยือนนะคะ ทั้ง สาม ทีมเลยนะ แต่ว่านะคะวิสเซลโกเบเนี่ยไปเยือนมาชิดะเซเวียแล้วไปแพ้นะคะ แพ้ให้กับเซเวีย สองศูนย์ ด้วยกัน ก็เลยทำให้มีคะแนนคงที่เท่าเดิมนะคะ อยู่ที่ สี่สิบหก แต้มนะคะ ในขณะที่คาชิมะแอนเลอร์นะคะ กับคาชิวะเรโซเนี่ย บุกไปเยือนนะ อย่างคาชิมะแอนเลอร์เนี่ยก็บุกไปเยือน เอ่อ เอฟ ซี โตเกียวนะคะ แล้วก็เอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวมาได้ที่ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะคะ ทุกคน แล้วก็คาชิวะเรโซนี่อันนี้ก็คือต้อง thank you bro เลยนะคะ เพราะว่าบุกไปเอาชนะโชนันเบลมาเล่มาได้นะคะ ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสองนะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้นะคะ อันดับที่หนึ่งของ J League นะคะ หลังจากจบ Match Week ที่ ยี่สิบห้า นั้นนะคะ นั่นก็คือ คาชิมะแอนเลอร์นะคะ ทุกคนมีคะแนนรวมอยู่ทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด แต้มนะคะ ซึ่งคะแนนเขาเนี่ยเท่ากันกับอันดับที่สองอย่างคาชิวะเรโซนะคะ สี่สิบเจ็ด แต้มเท่ากัน แต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยทางแอนเลอร์ดีกว่า หนึ่ง ลูกนะคะ ก็เลยทำให้อันดับหนึ่งตอนนี้นะคะ เป็นคาชิมะแอนเลอร์นะคะ ทุกคน ส่วนวิสเซลโกเบนะคะ ก็เนื่องจากนะคะ อย่างที่บอกบุกไปแพ้นะคะ ทาง เอฟ ซี มาชิดะเซเวียนะคะ ก็เลยทำให้มีคะแนนอยู่ที่เท่าเดิมนะ สี่สิบหก แต้ม ตอนนี้ก็หล่นลงมาเป็นอันดับที่สามของตารางนะจ๊ะทุกคน อ่า ต่อมานะคะ มาดูอันดับ ท้ายตารางกันเสียหน่อย สถานการณ์ตั้งแต่อันดับที่ สิบเจ็ด ถึงอันดับที่ ยี่สิบ เนี่ย เป็นสถานการณ์ที่อีฉันเนี่ยติดตามอย่างกระชั้นชิดนะคะ เนื่องจากว่าทีมโปรดของอีฉันอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ ทั้งโชนันเบลมาเล่ โยโกฮาม่าเอฟมารินอส โยโกฮาม่าเอฟซี แล้วก็อาร์บิเร็กซ์นิงาตะนะคะ สถานการณ์ของ สี่ ทีมนี้เหมือนเดิมเลย อันดับก็คือเหมือนเดิมเช่นเดียวกัน คะแนนก็คือเหมือนเดิม เนื่องจากว่าแพ้เหมือนเดิมแล้วก็เหมือนกันทั้ง สี่ ทีมเลยนะคะ จะบ้า เฮ้ย ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยมารินอส โยโกฮาม่า เอฟ ซี อาร์บิเร็กซ์ นีงาตะนะคะ ก็ยังคงเป็น สาม ทีมที่ลุ้นตกชั้นไปอยู่ เจ ทู เหมือนเดิมนะคะทุกคน ของมารินอสเนี่ย พอดีว่ามีถ่ายทอดสดมาที่ไทยเนาะ เดี๋ยวอีฉันเอาออกละ เพราะว่าอะไร พูดไม่ถนัดละ อืม อย่างนี้ละกัน โอเค ของมารินอสเนี่ย เราบุกไปเยือน เอ่อ โตเกียวเวอร์ดี้นะคะ ที่อายิโนโมโตะสเตเดียม ซึ่งนัดเนี้ยอีฉันมองว่าสถานการณ์ของเราเนี่ยสามารถยั้งเสมอได้อะ คืออย่างน้อยๆเสมอ หรือบางทีอาจจะชนะไปเลยก็ได้ เพราะว่า เอ่อ นัดก่อนที่เราจะไปเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย เราก็เอาชนะทางนาโกย่าแกรมปัสมาได้ สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็ชนะโยโกฮาม่า เอฟ ซี มาได้ หนึ่งศูนย์ คือสถานการณ์มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ โมเมนตัมอะ มันน่าจะมาทางฝั่งเรา เพราะว่าเราก็ชนะมาตลอดนี่นา ก่อนแข่งนะ แต่ช่วงขั้นน่ะ เห็นปะ เวลามีแบบหยุดลีกเพื่อไปแข่งอะไรเนี่ย พอกลับมาเนี่ย มารินอสจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ อันนี้ที่สังเกตนะ ก็เลยทำให้ เอ่อ บุกไปเยือนโตเกียวเวอร์ดี้ แล้วก็ไปแพ้มาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งลูกเนี้ย มันเป็นลูกเดียวเลยนะ ในเกมนะคะ ที่เกิดขึ้น เอ่อ ถึงแม้ว่าจังหวะการจะได้ประตูเนี่ย จะมีทั้งสองฝ่ายนะ แต่กลายเป็นว่าโตเกียวเวอร์ดี้เนี่ยทำประตูได้นะคะ เป็นลูกที่ อืม เขาเตะมุมหรือเปล่านะ หรือฟรีคิก something นะคะ คือมันผ่านหน้าประตูมา แล้วมันมีจุดที่ทางเคนมัตสึบาระกองหลังของมารินอสเนี่ยเขาล้ม ล้มคู่กันกับ เอ่อ นักเตะของเวอร์ดี้นะคะทุกคน แล้วจังหวะนั้นอ่ะเขานอนเว้ย เขานอน นอนรอว่าผู้ตัดสินจะเป่าอะไรหรือเปล่า เขาไม่รีบลุกขึ้นมา ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย ลูกฟุตบอลที่มันลอยมาเนี่ย มันก็ไม่ได้หยุดรอไง มันก็ลอยมาตกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของทาง เอ่อ ประตู ซึ่งตรงนั้นน่ะ มี เอ่อ กัปตันคิดะนะคะ ยืนอยู่ ยืนอยู่ปกป้อง แต่คนที่เป็นตัวสูงๆของโตเกียวเวอร์ดี้ อีฉันจำชื่อไม่ได้นะ เออ นั่นแหละ ก็คือพยายามที่จะกระโดดหม่ง เอ่อ กระโดดสกัดแล้ว สำหรับกัปตันคิดะนะคะ แต่กระโดดไม่ถึงจริงๆนะคะ เพราะว่าของเวอร์ดี้ แต่คนที่ทำประตูได้เนี่ยเขาสูง สูงกว่ากัปตันพอสมควรเลยอะ ก็เลยแย่งหม่งแล้วก็ทำประตูเข้าไปได้นะคะ ลูกนั้นก็คือแบบ เออ มันเข้าไปแล้วว่ะ ทั้งๆที่เราแบบ เราพยายามยื้อนะ เพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยเราก็โดนบุกมาตลอดนะคะ ครึ่งหลังเราก็ยังแบบเออยังพอแบบสกัดออกไปได้บ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ก็สุดท้ายกลายเป็นว่าเรามาเสียประตูนะคะ ช่วงครึ่งหลัง แล้วก็เป็นประตูเดียวในเกมด้วย ซึ่งก่อนที่กรรมการจะยืนยันเนี่ย เขาก็มีการ checking goal ด้วยนะว่าแบบเออมันใช่หรือเปล่า เพราะว่าเขาไปเช็คในจังหวะที่ทางเคนมาซึบาระอะล้มว่าล้มเพราะอะไร มีการดึงกันหรือเปล่า สุดท้ายไม่มีอะไร คุณล้มไปเองนะคะ ก็เลยทำให้เอ่อทางโตเกียวเวอร์ดี้ได้ประตูนั้นไปนะคะ ก็ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็เลยทำให้เนี่ยแหละ สถานการณ์ของมารินอสก็ยังคงรั้งอันดับที่ สิบแปด ของตารางเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนอ่ะเฮ้อมันเหลืออยู่ไม่กี่แมตช์แล้วนะ J league เนี่ยแข่งอยู่ทั้งหมด สามสิบแปด match week นะคะ แข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า เหลืออีก สิบสาม match week ยังไง คืออันนี้ต้องหนีตายแล้วล่ะนะคะ หนีตายแล้วเพื่อไม่ให้เราตกชั้นนะคะทุกคน เออ ก็มาเป็นกำลังใจให้กันหน่อยละกันเนาะสำหรับมารินอสนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันซะหน่อยนะคะ ใน Match Week ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ เสาร์ที่ สิบหก นี้นะคะ จะเป็นการแข่งขัน Match Week ที่ ยี่สิบหก นะคะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะว่าโปรแกรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ มันมีแข่งแค่เสาร์กับอาทิตย์นะ สัปดาห์นี้ เอ่อ แล้วก็วันเสาร์นี่แข่ง แข่งเหมือน เหมือนไม่เคยแข่งกันมาก่อน วันเสาร์แข่ง เก้า คู่นะคะทุกคน เริ่มแข่งกันตั้งแต่นู่นน่ะ สี่โมงเย็นถึง ห้าโมงเย็น เวลาญี่ปุ่นนะคะทุกคน เอ่อ คู่ที่น่าดูสำหรับอีชันก็ต้องเป็นนี่เลยนะคะ ชิมิสึเอสเพานะคะ เปิดบ้านเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทุกคน อันนี้ก็จะไปแข่งกันที่เอ่อสนาม ไอ เอ ไอ นะคะ สเตเดียม นิฮอนไดระนะคะ ชิมิสึเอสเพาเนี่ยก็เป็นทีมที่มุ้ยนะ เคยไปค้าแข้งอยู่ แล้วอีฉันเนี่ยก็คือ เออ วันหลังเอามาให้ดูดีกว่า เอ้ย เคยให้ดูไปแล้วนี่หว่า กันดั้ม กันดั้ม ที่เขา X กับ J League นะคะ อีฉันซื้อตัวที่เป็น ชิมิสึเอสเพามาด้วย เออ แล้วก็ตัวที่เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะคะ อ่ะ พูดอะไร อ๋อ นัดถัดไปน่าสนใจสำหรับอีฉันก็คือ ชิมิสึเอสเพานะคะ จะเปิดบ้านเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะคะ ทุกคน นัดนี้ขอพูดอีกครั้งว่าไม่ควรแพ้แล้วนะมารินอส เพราะว่ามันจะทำให้เอ่อ สถานการณ์อ่ะมันแย่ลงอ่ะเพราะว่า match week มันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แต้มทำไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันมีสิทธิ์ตกชั้นนะคะ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นแล้วที่สำคัญคืออะไรเอออันนี้ลืมพูดเมื่อกี้ วันที่แข่งกับโตเกียวเวอร์ดี้เนี่ยหาไม่เจอเลยนะคือแบบเฮ้ยเราส่งกองหน้าลงปะวะ ไม่มีใครยิงเลยนะคะอันนี้ก็ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์หน่อยนะคะว่าเรามีกองหน้าที่เฉียบคมนะคะก็ใครก็ได้จัดให้หน่อยยิงให้หน่อยนะคะสำหรับนัดนี้นะคะทุกคนอืม ต่อมานะคะคู่ที่น่าสนใจนะคะสำหรับอีฉันเนี่ยก็จะเป็นคู่นี้ โชนันเบลมาเล่นะคะเปิดบ้านเจอ เอฟ ซี โตเกียวแล้วก็อาบิเร็กซ์เนียตะนะคะเปิดบ้านเจอคาวาซากิฟอนทาเล่ อันนี้นี่คืออะไร โชนันอาบิเร็กซ์นะคะโชนันอันดับที่สิบเจ็ดอาบิเร็กซ์อันดับที่ยี่สิบ ไม่ควรชนะ เพราะมันจะทำให้อะไรอาบิเร็กซ์จะตีตื้นขึ้นมานะคะ แย่งที่กับทางมารินอสนะคะหนีตกชั้นส่วนโชนันเนี่ยให้มันอยู่คงที่ไว้ยี่สิบสี่แต้มเหมือนเดิม เพราะว่าทีมถัดไปที่เราจะจัดการก็คือโชนันเบลมาเล่ <laughs> ห่างกันแค่สามแต้มตอนนี้นะคะ เอ่อลูกได้เสียเขาดีกว่าใช่เอ้ยไม่ใช่ดิลูกได้เสียเราดีกว่าถ้าคะแนนเท่ากันเราขึ้น เอาสิวะ <laughs> แล้วก็คู่ถัดไปนะคะก็คือวิสเซลโกเบนะจะเปิดบ้านเจอกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี อันเนี้ย อีฉันเชื่อเลยเชื่อมือวิสเซลโกเบนะคะว่า เขาแพ้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะทำให้สถานการณ์การลุ้นแชมป์ของเขาอ่ะมันไกลออกไปอีกไงนัดนี้ต้องชนะนะ อย่าแบ่งแต้มให้โยโกฮาม่า เอฟ ซี เด็ดขาดนะ อย่านะอืมดังนั้นนะคะสำหรับดิฉันเนี่ยคู่ที่น่าสนใจก็จะเป็นคู่ของโซนท้ายตารางเพราะว่าอีฉันลุ้นให้มารินอสอ่ะมันชนะแล้วก็กระเถิบขึ้นไปอยู่โซนที่มันหนีตกชั้นได้ละนะคะก็ประมาณนี้ส่วนทีมอื่นๆอย่างวิสเซลโกเบเนี่ยถ้าชนะนะ ก็อ่ะไปลุ้นกับคาชิมะแอนเลอร์แล้วก็เอ่อใครอ่ะ กับคาชิวะเรโซได้ไงเออประมาณนี้นะคะ ส่วนวันอาทิตย์มีคู่เดียวนะคะเป็นฟาจิอาโนโอคายาม่ากับคาชิวะเรโซอันนี้ก็ ถ้าเรโซชนะอันเนี้ย ทางเอ่อหัวตารางก็แย่งที่หนึ่งกันสนุกเลยนะคะทุกคนอืมเฮ้ยจะว่าไป คาชิวะเรโซนี่คือกลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่นะในฤดูกาลนี้นะเพราะว่าถ้าใครจำได้นะ นัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยังแข่งเพื่อหนีตกชั้นกับซัปโปโรอยู่เลยดิฉันจำได้นะคือหนีตายจนนัดสุดท้ายอะทุกคน แล้วก็ในฤดูกาลนี้เนี่ย แบบกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะคะก็ขึ้นมาแบบเป็นทีมลุ้นแชมป์เลยสุดยอดมากนะคะนี่แหละ มีขึ้นมีลงนะคะ นี่เขามีน้องไนท์ด้วยนะอยู่ในทีมเดี๋ยวให้ดู เนี่ยน้องไนท์ก็ประมาณนี้นะคะก็เป็นการสรุปอันดับนะคะของ J-League นะคะหลังจบ Match Week ที่ ยี่สิบห้า แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับ Match Week ที่ ยี่สิบหก ที่จะแข่งในวันเสาร์ที่ สิบหก และวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นี้นะคะทุกคนอ่ะ ก็ตามนี้เลยเป็นไงถูกใจไหมเชียร์ทีมอะไรกันก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะหรือใครเชียร์มารินอสก็ส่งกำลังใจมาให้กันได้เลยนะคะทางคอมเมนต์นะคะทุกคนเราต้องรอดเฮ้ยวันนี้ไปก่อนแล้วอย่าลืมติดตามคลิปถัดไปแล้วก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe กันไว้ด้วยนะคะจะได้มาเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบาย